สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการซาร่า Channel เลยนะคะ วันนี้นะคะซาร่าก็มีตัวนี้เลย ติ๊งติ๊ง เป็น Xiaomi นะคะ เป็น Xiaomi Smart Compact Projector นั่นเองนะคะเพิ่งไปตามมานะคะ เมื่อวานนี้นี่เองนะคะ แบบว่าดีมากเลยอยากจะมาบอกต่อแล้วก็อยากจะมารีวิวว่ามันเลิศยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะคือ Xiaomi เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีเขาเรียกว่าอะไรมีลำโพงในตัวนะคะ แล้วก็เป็น ปรับโฟกัสอัตโนมัติแล้วนะคะ ตัวนี้คมชัดมากๆถึง 1080p นะคะ Full HD แล้วก็มี Auto Focus นะคะ Smart Voice Control นะคะ เราสามารถพูดแล้วก็ เปิดอันนั้นช่างซาร่าอะไรประมาณเนี้ยพูดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใหญ่กับจอทีวีที่บ้านอีกใช่ไหมคะ เปิดพร้อมกันเลยนะคะ เปิดมาอันแรกครั้งแรกนะคะ ก็จะเจอนี่ อันนี้เป็นกล่องอุปกรณ์นะคะ ก็คือเป็นปลั๊กสายไฟนะคะ แล้วก็รีโมทคอนโทรลอันนี้เองเรา unbox แล้วแล้วก็ลองเปิดดูแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ ชอบมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่ตัวเดียวแล้วก็มี Wi-Fi นะคะ เราก็สามารถดูช่อง Netflix YouTube ได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ภาพแบบคมชัดมากมากมากแบบว่าแบบที่สุดแบบเห็นแล้วปลื้มใจและชอบมากเลยนะคะ ตัวนี้สามารถต่อ กับช่องเสียบUSB ได้ก็มีช่องหูฟังนะคะของหู ช่องไมค์นะคะ แล้วก็มี HDMI นะคะ สามารถต่อกับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉายขึ้นไปได้นะคะ คืออันนี้เลิศมากนะคะ แล้วก็ นี่เราจะมาให้ดูกันพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับน้องโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมไปตามกันนะคะแบบคุ้มมากดีมากนะคะ แล้วก็เห็นว่าสามารถเล่นเกมในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 12,000 13,000 บาทนี่เองนะคะ คุ้มค่ะไปตามกันเลยค่ะ โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะไปลงเรือสำราญกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามช่องซาร่าด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย